อะไรนะไล่แล้วเหรอวันนี้ลูกค้า VIP เต็มห้องเลยนะ
คุณต๋องไม่ต้องกังวลนะครับ วันนี้จะมีพนักงานเข้ามาเขาได้ถึงแล้วนะครับ
แล้วทะเลาะ อะไรของมันวะเนี่ยไล่แล้วเหรอวะ โอ๊ย นี่คุณ อะไรของคุณเนี่ยเดินไม่ดูทางเลย
เออฉันขอโทษค่ะขอโทษจริงๆนะคะ
แล้วนี่เป็นพนักงานใหม่เหรออ๋อเอาไวน์ไปเสิร์ฟที่ห้อง VIP 1ให้หน่อย
คือฉัน
ไปสิ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะ แต่งตัวอะไรของคุณเนี่ยไปเปลี่ยนด้วยล่ะ แต่งตัวเหมือนบอสยิ่งกว่าผมอีก
คุณ เดี๋ยวก่อนสิคุณ ฮัลโหลเลยค่ะแบงค์
คุณขวัญครับ คือพอดีว่ารถผมเสียครับ อาจจะไปสายสัก30 นาทีนะครับ
อะไรนะครึ่งชั่วโมง โอเคโอเคก็ได้ ห้อง VIP 1เหรอ สวัสดีค่ะไวน์ที่คุณ
ที่รักคะ ใครเหรอคะ
ก็ขวัญไง คุณจำไม่ได้เหรอ
อ๋อ ขวัญ แฟนเก่าคุณนี่เอง สวัสดีจ้ะขวัญ แฟนฉันเนี่ยพูดถึงเธอเยอะเลย
พอดีฉันมีธุระนะคะขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิ ฉันขอถามไปเธอหน่อย เมื่อก่อนเนี่ยเธอตามจีบแฟนฉันขนาดนั้นเลยเหรอ แต่เรื่องมันก็ผ่านมาแล้วนะ วันนี้อะเราจะมั่นกันพอดี เธอมาดื่มฉลองด้วยกันสิ
ฉันเนี่ยนะคะ จีบแฟนคุณก่อน
ก็ใช่ไง แต่ ฉันสงสารเธอนะ และคิดว่าสามีฉันใจร้ายมากเลยอ่ะ เธอตามจีบขนาดนั้นอ่ะเขายังไม่เอาเลย
ฉันว่าแฟนคุณน่าจะเข้าใจผิดนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนจีบ
ทำไมเดี๋ยวนี้มาเป็นพนักงานล่ะ ในเมื่อก่อนบอกว่าจะทำธุรกิจไม่ใช่เหรอ ทำไมเหรอ ธุรกิจมันไปไม่รอดอะดิถึงได้มาเป็นพนักงาน ตั้งแต่เลิกกับผมไป ก็ยังไม่มีแฟนใหม่เลยใช่ไหม งั้นเอางี้ไหมเดี๋ยวผมจะแนะนำให้คนหนึ่งรปภหน้าบริษัทผมอะตอนนี้กำลังเฮิร์ตเลยเพิ่งเลิกกับแฟนได้ไม่นาน เหมาะกับคุณดีนะ
คุณนี่ก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยเนาะ ฉันหมายถึงสันดานอะ ไม่รู้จักโต
ฉันให้เธอไปแล้วเหรอ เป็นแค่พนักงานกล้าได้ยังไงฮะ เคยได้ยินไหมว่าลูกค้าคือพระเจ้าอะ เชื่อไหมแค่ฉันเอ่ยปากเธอจะไม่ได้อยู่ที่นี่แบบสบายๆแน่
อย่ามายุ่งกับแฟนผม เชื่อผมนะครับ ผมไม่ยอมให้ใครมารังแกพนักงานของผมหรอก
นี่นายเป็นใครอ่ะ
ผมก็เป็นเจ้าของร้านร้านนี้ไงครับ
เจ้าของร้านเหรอ <laughs> ขวัญเธอนี่เก่งมากเลยนะ เป็นแค่พนักงานแต่จับเจ้าของร้านทำผัวได้ด้วย
คุณเข้าใจผิดแล้วล่ะครับ เป็นผมเองที่ไปจีบขวัญเขาก่อนนะ แต่ต้องขอบคุณคุณมากเลยนะครับ ที่คุณเนี่ยตามไม่ถึง ไม่งั้นผมไม่มาเจอคนดีๆแบบขวัญเขาหรอก
ขวัญ เป็นบุญวาสนาของเธอมากเลยนะ ที่ได้เขามาเป็นแฟนเนี่ย แต่คนเราอ่ะมันต้องดูสภาพตัวเองด้วย ฉันจะบอกให้นะบ้านคนรวยอ่ะเขาให้ความสำคัญกับคู่รักที่ดี แต่พวกเธอลองคบกันไปก่อนแล้วกันยังไงก็ต้องเลิกกันเพราะว่าฐานะของพวกเธอมันต่างกัน
ฉันว่าเรื่องนี้เนี่ยเธอไม่ต้องห่วงหรอกนะ ว่าแต่เธอเถอะ ฉันได้ข่าวว่าเพิ่งรู้จักกันได้แค่2 เดือน ก็จะมั่นกันแล้วนี่ เธอล่ะ รู้จักเขาดีแค่ไหน ระวังนะ เธออาจจะคิดผิด ที่เอาขยะมาเป็นสมบัติก็ได้ แม้แต่ที่นั่งร้องไห้ก็จะไม่มี
ขวัญเธอว่าใครเป็นขยะฮะ
ใครร้อนตัวฉันก็ว่าคนนั้นแหละ
ฉันจะบอกเธอให้นะตอนเนี้ยฉันสร้างบริษัทของตัวเองแล้ว ชื่อว่าบริษัท KF Group เคยได้ยินไหม และกำลังจะจับมือร่วมลงทุนกับบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างบริษัทกันเองคอร์ปอเรชั่น
บริษัทกันเองงั้นเหรอ
ใช่ นั่นคือกลุ่มผู้นำของอุตสาหกรรมของเรา ตอนเนี้ยเขายังต้องมาขอร้องให้ฉันร่วมงานด้วยเลย หลังจากโปรเจกต์นี้สำเร็จเมื่อไหร่ไอ้ร้านกระจอกกระจอกแบบเนี้ย ฉันจะซื้อทิ้งให้ดู
ฉันอยู่ห้อง VIP 1
สวัสดีครับคุณแบงค์
เออสวัสดีครับท่านประธาน
ฮะ
ฉันว่าตอนนี้เนี่ย คุณคงไม่มีโอกาสซื้อร้านนี้ทิ้งแล้วสินะ
ขวัญ
เรียกฉันว่าประธานขวัญ คุณแบงค์คะ ยกเลิกสัญญาระหว่างบริษัทเรากับเขาให้หมด
ครับ คุณเอครับ งั้นเรามาคุยเรื่องค่าเสียหายที่ต้องจ่ายกันไหมครับ
คุณเนี่ย
เออคุณหวังครับ
ผมต้องขอโทษคุณขวัญด้วยนะครับที่คิดว่าคุณขวัญเป็นพนักงานใหม่นะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันก็ต้องขอบคุณคุณเหมือนกันนะคะที่ช่วยฉันไว้
คุณขวัญครับ เพื่อเป็นการขอโทษเนี่ยผมขอเลี้ยงข้าวคุณขวัญสักมื้อได้ไหมครับ
พอดีคืนนี้ฉันมีนัดแล้วค่ะ แต่ว่า ฉันก็อยากมีแฟนไปด้วยนะคะ คุณสนใจไหมคะ